ลูกจะใหญ่ไหมนะครับ
นี่ครับ ลูกเขาใหญ่ครับ เนื้อ
โอ้ใหญ่มาก
เขาจะกรอบ
อันนี้
หนาครับ
ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
ปุ๋ยขี้วัวธรรมดาครับ
อ๋อ
เสร็จแล้ว มันโดยธรรมชาติเขาจะหวานครับ เนื้อเขาจะหนานะครับ
เนื้อแน่นครับ
เนื้อเขาจะหนา
เนื้อแน่นอ๋อหนาแน่น
อันนี้ลูกคือลูก
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาไปดูลิ้นจี่ ของโซนภาคอีสานนะครับ ก็ จะเป็นลิ้นจี่ สายพันธุ์ อะไรนะครับพี่
นพ.1ครับ
นพ.1อ๋อนพ.1นะครับจาก
ต้นพันธุ์มาจากนครพนมเลยครับ
ต้นพันธุ์มาจากนครพนมนะครับก็ปลูกที่บ้านคุณครูธรรมทรรศน์นะครับ
ช่วงนี้
กุมภวงค์นะครับ อยู่ ที่อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นกันเลยนะครับ เท่าที่ทราบข่าวมาก็คือ ลูก เยอะมากนะครับ ติดผลเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ลูกสุกมันหมดแล้วครับเหลือแต่ลูกที่สองลูกสุกก็จะมีให้เห็นอยู่ไม่กี่ลูก
ครับผม
มันจะเป็นเกิดอยู่สองครั้งนะครับ
ก็ผลผลิตปีนี้
ทีนี้ดีมากครับอากาศ หนาวนานเย็นนะครับยิ่งเย็นเขายิ่งชอบครับ
ครับผม
ซึ่งบ้านเราไม่ค่อยปลูกครับเรื่องประเภทไอ้ต้นลิ้นจี่นี่เราจะนิยมปลูก
อืม
ลำไยนึกว่าลิ้นจี่นี่ อาจจะเป็นเพราะความนิยมหรือคิดว่ามันปลูกไม่ได้ครับแต่ที่จริงมันทำเงินที่นครพนมมากครับ
อืม ครับผมอ๋อ
แค่ปลูกเขาไม่ปลูกแค่ไม่กี่ไร่แต่ว่าทางไร่เขาบอกว่าปลูกตามบ้านเรา3 ต้นก็พอได้ขายเลยครับ
อืมครับผม
เพิ่งเก็บผลผลิต เราดูแลเพิ่งเก็บหมดเมื่อเช้านี่แหละครับ
ต้นนะครับผลผลิต ครับเดี๋ยวเรามาดูต้นนะครับ
อันนี้มันออกเป็นสองชุดนี่ครับลูกของมัน
อ๋อ
<laughs> ออกเป็นสองชุดอันนี้ชุดแรกครับเราเพิ่งเก็บผลผลิตหมดเมื่อเช้านี้ครับ
อ๋อ ดูผลนะครับ
คือผลผลิตของมัน
ผลครับ
ถือว่า
ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่พอสมควรเลยนะครับ
คือเขานิยมจะเกิดอยู่ด้านล่างเป็นจำนวนมากครับ
อื
อาศัยด้านล่าง
ม
นะครับเราเก็บออกหมดแล้วครับนี่คือชุดสองที่มันเกิด
ครับ อันนี้คือชุดสองใช่ไหมครับ
นะครับ ชุดสองครับไล่ๆกันชุดแรกออกไปแล้ว
ชุดสอง อันนี้กี่ปีนะครับที่ปลูกนะครับ
เกือบ5 ปีครับ
เกือบ5ปี
เกือบ5 ปีนี่ครับลำต้นของมัน นี่ครับโดนตัดออก
ก็ถือว่าดกอยู่เนาะอันนี้ปลูกธรรมชาติเลยเนาะไม่ได้
ธรรมชาติครับ
ฉีดยาอะไรเพิ่มเติมไหมครับตรงนี้
เขาดูแลง่ายไหมครับเพราะว่า
อ่าดูนะครับ
คือเป็นเหมาะที่ภาคอีสานเราปลูกเขาดูแลง่าย
อืม พันธุ์อะไรนะครับพันธุ์
พันนพ1ครับ
นพ 1
จากนครพนมเลย
จากนครพนม
ที่บ้านปลูกอยู่3 ต้นครับ
อืมขอ
พอไปเห็นมารู้สึกว่า
ตรงไหนอีกครับ
นี่ครับอีกนี่ต้นนี้เกิดมาพร้อมกันแต่หนึ่งการ
อ๋อ
ต้นนี้จะให้ผลดกทุกปีครับต้นนี้
อืม
เป็นต้น ต้นนี้แต่ว่า
ง่ายครับปลูกง่ายเลย
ปลูกง่าย
ครับปลูกง่ายมาก
เห็นไหมครับแนะนำเลย
ต้นก็ไม่สูง
ให้สูงครับ
อ๋อ
ถ้าปีนี้มันหนาวถ้าปีไหนหนาวคืออีสานเราหนาวอยู่แล้วครับช่วงนี้
ครับ
เพราะข้างหลังมาอีสานเราจะหนาวหนาวมากนะครับผลผลิต คิดว่า2 ปีหรือ3 ปีข้างหน้านี่มันจะต้นใหญ่ผลผลิตมันจะให้เยอะ
อืม
ผมปลูกไว้3 ต้นก็ คิดว่าได้กินทุกปีคนก็ถามทุกปีครับว่าคนปลูกได้แล้วอีสานเรา
ครับผม
ทางบ้านเราปลูกได้ครับแนะนำอยากให้เกษตรกรหรือใครสนใจปลูกอยู่ที่บ้านครับ เนื้อเขาจะแน่นเดี๋ยว จะเอาลูกสุกมาให้ดูนะครับ
อืมครับผม เดี๋ยวเราไปดูลูกสุกกันนะครับว่าเนื้อจะแน่นขนาดไหนนะครับ
ลูกสุก
หนึ่งต้นสองต้นต้นที่สามตรงไหนครับต้นที่สาม
เดี๋ยวจะพาไปดูครับต้นที่3เดี๋ยวผมจะเอา
อ่า
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงครับ
ก็ถือว่า ได้ผลผลิตอยู่นะครับ นะ ดูจากผลนะครับ นะครับก็ ดก พอสมควรนะครับ นะลิ้นจี่อีสานนะครับ
ไม่ใช่กี่ซ่า เนี่ยครับจะหาไม้ ไม่ได้
เอาลูกมาให้ดูนะครับ <coughs> ว่าลูกจะใหญ่ไหมนะครับ
นี่ครับลูกเขาใหญ่ครับเนื้อเขาจะกรอบ
โอ้ใหญ่มาก อันนี้
หนาครับ
ปุ๋ยนี่ใส่ปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
ปุ๋ยขี้วัวธรรมดาครับ
อ๋อ
เสร็จแล้ว มันโดยธรรมชาติเขาจะหวานครับ เนื้อเขาจะหนานะครับ
เนื้อแน่นครับ
เนื้อเขาจะหนา
เนื้อแน่นอ๋อหนาแน่น
อันนี้ลูกคือลูกนั้นเราเก็บลูกที่เก็บขาย มันลูกใหญ่สวยครับอันนี้ลูกที่เราเหลือไว้อาจจะไม่
อืม ครับก็คือขายไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ
ครับขายไปแล้วส่วนหนึ่งครับเพิ่งเก็บหมดเมื่อเช้านี้ครับ
ขายไปแล้วส่วนหนึ่ง ครับ
อันนี้ก็ชุดที่สองมา มันอาจจะเป็นเพราะมันหนาวต่อๆกันมามันเลยออกดอกเพิ่ม ปลูกง่ายครับอยากให้เกษตรกร
ปลูกง่ายดูแลง่ายเนาะ
ดู ด้าน มันจะตรงพุ่มมันจะลักษณะนี้แหละครับมันจะกว้างนิดนึง
อืม
ฝั่งนี้ก็ถือว่าดกครับ
อืมดกมากครับ
ทีนี้ถือว่าทำ ปกติมันจะ ออกเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ออกเยอะถ้ามองข้างมันก็ ทางสวนบอกว่า ทางสวนที่
แน่แน่แน่
ไปซื้อ เพราะว่าปลูก3 ต้น สัก7 ปีถ้ามันโตนี่ขายในครัวเรือนได้เลยครับกิโลละ100 กว่า
อืม
ถ้าปีไหนบางสวนนี้เก็บเองกิโลละ200ครับ
ครับอืม
เลือกเลยครับเราจะเอา เห็นไหมลูกเขาโอ้ถ้ามาถ่ายช่วงที่มันแดงๆเต็มต้นจะดี
เยอะเลยครับ อืมเนาะเนี่ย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 ครับ พวกนี้ก็กำลัง
ผมออก
เออกำลังออกกำลังแดงครับเนี่ย
เนี่ย
อ่าเนี่ยนะครับนะครับก็มี ก็ลูกใหญ่อยู่นะครับ นะ
ลูกใหญ่อยู่คิดดูว่าถ้าเราเก็บต้นหนึ่งนี่มันถ้าไม่ให้ผลผลิตมากๆเนี่ยมัน กิโลละ100ผมว่าเกิน50
อืม
กิโล
ใช่ครับอืม
ครับต้นเท่านี้นะครับถ้าออกเต็มที่นี่ผมว่าเกิน50 กิโล
ถ้าเราแบบอันนั้นใส่ปุ๋ยเยอะๆเนาะ
คือเคมีเขาไม่ชอบเลยครับคือห้ามเลยเคมีห้าม
ไม่ อ๋อ
ใส่ได้บางสูตรครับที่ช่วงเขาเร่งหวาน เขามีช่วงที่เขาทิ้งใบนี่ ช่วงนี้ครับหลังจากผลผลิตเสร็จเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไร ดูแลให้เขา ดีที่สุดนะครับ แต่ปุ๋ยอย่างอื่นทางสวนเขาไม่แนะนำให้เราใส่
อืม
เพราะว่ามันอาจจะ ถ้าเขาส่งใบมาก มันอาจจะไม่ผลผลิตเราด้วย
ครับ
ถ้าเกิดปีไหนช่วงพฤศจิกาเขาทิ้งใบนี่ห้ามทำอะไรนะครับ ห้ามใส่ปุ๋ยห้ามให้น้ำ เดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องดอกเยอะปีนี้ดอกเขาเยอะมากครับดอกออกเป็น2 ชุด ถ้าเกิดเขาโตมากกว่านี้ผมคิดว่าจะทำเงินได้เยอะอยู่ครับเพราะว่า แค่นี้ก็ไม่ลูกค้าซื้อจองยังไม่ได้ทานเลยครับ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนาะเก็ บขายแทบไม่ทันนะครับช่วงนี้
เก็บขายแทบไม่ทันครับ
แล้วอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงไหนครับต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งอยู่สุดท้ายไกลนิดนึงนะครับเดิน
เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่าคุณครูท่านปลูกไว้อยู่ทั้งหมด 3 ต้นนะครับก็จะมีผลไม้เยอะแยะนะครับ
อันนี้ก็ปลูกอย่างครับ มีฝรั่งมีละมุด เดลินปิง
มีเยอะเลยนะครับก็คือ
แตงเลมอนโอ้ก็ปลูกต้น
อยู่พื้นที่ก็คือล้อมรอบด้วยผลไม้นะครับของกินเยอะแยะนะครับ
อันนี้องุ่นพันล้านนะ
พวก อ๋อมีองุ่นด้วยครับโอ้ ดูครับสุดยอดมากครับเศรษฐกิจพอเพียงสุดยอดจริงๆครับ
นี่เชอรี่ครับ
เนาะมีเชอร์รี่ด้วยครับต้นเชอร์รี่นะครับ
นี่2 ต้น
นะ
ให้ลูกสาว
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ยังมีไก่มีคอกวัวใช่ไหมพี่
พอเพียง คอกวัวครับ
โอ้
วัวก็
โอ้มีกล้วยด้วยครับ
กล้วยหอมทองครับ
กล้วยหอมทอง
มีกล้วยไอ้ หอมไอ้กล้วยไข่กำแพงเพชร
อืมมีมะพร้าวด้วย
เอาครับ
ครบทุกอย่างเลยนะไม่ต้องซื้ออะไรกินนะพี่นะ <laughs> ก็อยู่ที่นี่ครบหมดเลย ครบทุกอย่างเลย อ๋ออีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ นอก
ต้นนี้เพิ่งเป็นปีแรกครับถ้าเป็นปีแรกเขาจะไม่ค่อยจับลูกครับ
อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
นะครับ
นี่ครับ
มะเฟืองครับ
มะเฟือง
มะเฟืองหวาน
มะเฟืองมีมะเฟืองหวานนะครับ
มะเฟืองหวานครับ
มีทั้งมะม่วง
ม่วงอันนี้ก็ที่ล้อมวัวครับวัวไม่อยู่ด้านล่างครับ
อ๋ออันนั้นคอกงัวคอกสำหรับเก็บ
นี่ครับ
หญ้า
วัวก็เป็นปีแรกจะเป็นลักษณะคุณครูฝั่งนี้ครับ เป็นปีแรก นี่ครับ
อืมครับ
ปลูกลิ้นจี่จะไม่ค่อยดูแลเลยนะเขาจะ โตของเขาเองเราไม่ต้องมายุ่งนี่ครับเวลาทำกิ่งเขาก็ต้องเอากิ่งเขาใส่นี่ครับไม่ต้องดูแลเลย
อืม โอ้ยปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับเนี่ย
ก็จะมีหล่นบ้างตามพายุครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นปีแรกครับ ทำไมเป็นปีแรก ผมไม่เคยแต่งกิ่งมันเลยเพิ่งมาแต่งกิ่งปีนี้ครับต้นนั้นแต่งกิ่งหลายปี
เวลาแต่งกิ่งก็คือเราตัดส่วนไหนครับของต้นครับ
นี่ครับ
ตรงกลางใช่ไหมครับเท่าที่เห็นนะครับ
ตรงกลาง
ตรงนี้ครับ ตรงกลาง
ตรงกลาง ต้องเปิดให้มันโล่งโล่งหมด
อ๋อ
โล่งหมดเพราะว่า
ก็คือเปิดให้แสงแดด
ครับ ครับ
ทะลุได้นะครับส่องได้
ครับโดยธรรมชาติเขาจะเป็น ตรงต่ำๆครับตรงแบบ กิ่งที่มันต่ำสุด
อืม
เปิดให้โล่งสุดครับอันนี้ก็ถือว่าผมเพิ่งมาทำปีนี้มันเลยทำปุ๊บมันออกดอกปกติไม่เคยออกดอกนะครับ
กี่ปีแล้วนะครับ
ต้นนี้เท่ากันหมดครับสามต้นนี้
เท่ากันก็คือ5 ปี
ครับ
ได้ผลผลิต
ข้างในก็เต็มนะครับมันไม่ใช่มันออกในด้วย
อืม
แต่ว่าปีนี้ถือว่ามันเพิ่งออกมาเลยทำ ผลผลิตไม่ค่อยเยอะต้นนี้
ครับผม
ผมคิดว่าปีหน้าจะเยอะ
ครับโอ้สุดยอดมากครับสุดยอดดูนะครับผลผลิตนะครับอันนี้ก็คือปลูกตามธรรมชาติเลยนะครับเราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ
นี่ครับ จะถึง ครับตามธรรมชาติเราไม่ได้
หลักๆก็ปุ๋ยขี้วัวนะครับจากคอกนะครับ
แต่ก่อนเต็มนี้เต็มหมดนะครับ
ขี้วัวขี้ไก่
วัวมากินครับ
อ๋อ
มันเยอะที่สุดก็ฝั่งนี้เต็มหมดเยอะกว่านี้ครับ วัวล้อมมาวัวมากินกับวัวเราเอง
<laughs> อืม
จะกินก็
โอ้สุดยอดสุดยอดมากครับสุดยอด
ผลผลิตเสียหาย ผมคิดว่าถ้าปลูกนี่ครับ มันวัวชน ถ้าปลูกสัก2 ไร่พอครับแนะนำเกษตรกร ด้านข้างของพี่ชายครับปลูก
อืม อันนี้ก็มีการทำเกษตรด้วยนะครับนะเกษตรพอเพียงไอ้ต้นอะไรครับนะ
เกษตร
ต้น
ต้นมะละกอ
มะละกอนะครับการปลูกมะละกอฮอลแลนด์นะครับ
แลน โดนพายุเมื่อคืนนี้ครับ
ก็ ในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์หรือเบอร์โทรติดต่อนะครับเผื่อต้องการต้นพันธุ์หรือว่า
การสอบถาม
สอบถาม ผลผลิตอะไรต่างๆต้องการซื้อนะครับ ก็
อยาก
สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับ
ครับอยากให้ปลูกครับเพราะว่า
ผมขอ ที่อยู่เบอร์โทรหน่อยครับ ชื่ออะไรยังไงครับ
ครับก็โทรติดต่อหรือสอบถามได้นะครับผมธรรมชัดนะครับธรรมทัศน์ครับเบอร์โทร 0987681172 ครับ เดี๋ยวค่อยฝาก
อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองศรีหมู่1ครับ
อ๋อโอเค อยู่ที่อำเภอหนองศรีบ้านหนองศรีนะครับ
อำเภอหนองศรีครับมาดู ตัวจริงครับส่วนมากเราเห็นบางคนบอกว่าพันธุ์อื่นทำไมปลูกต้นใหญ่แล้วไม่ออกดอกไม่อะไรจะตัดกิ่งตรงไหนจะทำยังไงจะให้อากาศผ่านยังไง
อืม
ต้นพันธุ์เป็นยังไงหรือยังไงมาดูต้นครับ
อืม
ไม่แนะนำให้ปลูกหลายๆอย่างลองดูครับเผื่อคือตลาดบางตลาดบ้านเราไม่ค่อยมีครับแนะนำอย่างนั้นอยากให้มีเยอะๆครับขอบคุณครับ
อืม โอเคครับขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ